อันนี้ผมให้ท่านสอนแกหันหลังให้ผมก่อนนะ แล้วก็ พาท่านสิทธิ์เข้าไปนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรา มาดูปฏิกิริยานะของพี่ชายที่มาเจอน้องชายว่าจะเป็นอะไรยังไงนะ ผมตัดให้ทรงผมเดียวกันเลย โอเค ท่านสอนหันหันหลังมาได้ครับ
เจ้าด้าเจ้าเอาใครมาเนี่ย
ก็
เจ้าก็รู้ไม่ใช่เหรอ
ท่านสิทธิ์ไง
ใช่แต่เจ้าก็รู้ไม่ใช่เหรอเรื่องนั้นน่ะ
ท่านสิทธิ์
แล้วจะให้ข้าช่วยเรื่องอะไรล่ะ
ท่านสิทธิ์มีอะไรจะบอกก็บอกไปตรงๆเลย
พี่ ข้าขอโทษ แต่ตอนนั้นข้าไม่ได้ขโมยจริงๆนะ พี่เชื่อข้าเถอะ
จริงๆนะท่านสอนผมก็ ผมก็เป็นพยานให้ได้ไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เราแต่ว่าผมเชื่อใจท่านสิทธิ์
ใช่
ท่านสอนเนี่ยกลับมา คุยกันกลับมาเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมกับท่านสิทธิ์เนี่ย ดีกว่าไหมท่านสอน
ไม่ ยังไงมันก็ผิดกฎไปแล้ว
มันผิดกฎขนาดนั้นเลยเหรอท่านสอน
เจ้าไม่เข้าใจหรอกเจ้าด้า
สวัสดีครับผมสวัสดีนะลุงป้านาแล้วก็ พี เอฟ ซี เนี่ยที่น่ารักเนี่ยทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆนะก็สำหรับวันนี้นะพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับพี่ๆนะ ก็ วันนี้นะต้องถามท่านสิทธิ์ก่อนท่านสิทธิ์พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมนะ ก็วันนี้เนี่ย ผมและท่านสิทธิ์เนี่ยก็ได้คุยกันละหลังจากที่เราเนี่ย จะไป ยังไงอะไป ผมจะเข้าไปเป็นคนกลางให้เพื่อที่จะแบบว่าสร้างความสัมพันธ์ของท่านสิทธิ์กับท่านสอนเนี่ยให้กลับมาแน่นแฟ้งเหมือนพี่น้องกันเหมือนเดิมนะพี่ๆนะไม่ให้เขาเนี่ยต้องทะเลาะอะไรกันอีกเนาะพี่ๆนะ ใช่ไหมท่านสิทธิ์
ใช่
ท่านสิทธิ์พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมนะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปกันละก่อนที่เราจะไปพี่ฝาก พี เอฟ ซี ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนด้วยนะครับพี่ไป โอเคนะครับพี่ๆนะตอนนี้เนี่ยเราก็ มากันถึงแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยท่านสิทธิ์อะไรนู่นอ่ะ เราเดินไปดูใกล้ดิอะไรอ่ะ นี่เรามากันถึงยังหน้าเมืองลับแลแล้วนะพี่ เอฟ ซี นะ ไม่รู้ว่าจะเจอกับอ่า ท่านสอนหรือเปล่านะ ตอนนี้ตอนนี้ผมค้างคาใจตรงเนี้ย มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนว่าเป็นก้อนหินตั้งตั้งเองอะ ใครมาตั้งก็ไม่รู้ เออแล้วน้ำก็ขุ่นๆด้วย ใครไม่รู้นะมาตั้ง เอ้า โยนทำไม ใครไม่รู้มาตั้งนะ โอ้ ดูแมลงนี่กันพี่ สวยมากๆเลยนะพี่นะ
เราเจอใครเห็นทันทีข้าแล้ว
ไหน
รู้มา
ไหนท่านสิทธิ์
รู้ไม่เห็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นท่านสิทธิ์ ไม่ลงไม้ลงมือกันนะวันนี้คุยกันดีๆนะ
ข้าเห็นแล้ว
ไหน
อืม
เออว่ะนั่งอยู่นู่นนะพี่ๆนะ นั่งอยู่นู่นเลยอะ
เจ้าไปเดิน เจ้าเดินไปคุยข้าก่อนได้ไหม
อะไรนะ
เจ้าเดินไปคุยก่อนได้ไหม เดี๋ยว เจ้าไปคุยให้ข้าก่อนได้ไหม เดี๋ยวข้า เดี๋ยวเจ้าเข้ามาเล่าให้ข้าฟังอีกรอบนึง ว่ามันจะได้
คือว่าท่านสิทธิ์เนี่ยจะให้ผมไป คุยให้ก่อนใช่ไหม
ใช่
เป็นคนกลางให้เนาะอย่างที่บอกไปเนาะ
ใช่
เอางี้ท่านสิทธิ์ท่านสิทธิ์ท่านสิทธิ์ ตอนนี้เดี๋ยวท่านสิทธิ์เนี่ยแอบอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวผมเข้าไปเอง เพราะผมกลัวว่าเดี๋ยวอ่า เจอปุ๊บเขาจะไม่ยอมคุยเลยอะไรแบบนี้เนาะ ท่านสิทธิ์รออยู่แถวๆนี้ก่อนนะแอบอยู่รออยู่แถวๆนี้ก่อนนะ โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปเอง ท่านสิทธิ์แอบแอบอยู่แถวนี้นะ อันนี้ตอนนี้ผมให้ท่านสิทธิ์เนี่ยแกเนี่ย แอบอยู่แถวนี้ก่อนนะพี่ๆนะ ให้ท่านสิทธิ์แกแอบอยู่แถวนี้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวว่าอ่าถ้า ท่านสอนแกเห็นเนี่ยแกจะโกรธเอานะพี่ๆนะ เราไปคุยกันว่าเออตอนนี้แกเผื่อแกเนี่ยจะให้โกรธน้องชายของแกแล้วนะ น้องชายแท้ๆของแกเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ฝนตกเฉยเลย อะไรวะ อยู่ฝนตกเฉยเลยนะ ท่านสิทธิ์เอ้ย ท่านสอนแกโกรธอะไรอยู่หรือเปล่าเลยพี่ ฝนตกเฉยเลยอะ เข้าไปเลยดีกว่านะยิ่งนานฝนยิ่งแรง เข้าไปคุยกันเลยดีกว่า ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะพี่นะ ถ้าแกโกรธก็คือโกรธถ้าไม่โกรธก็คือไม่โกรธนะพี่พี่ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้อ๋อ ตั้งไม่ได้ดิ เข้าต้องเข้าไปกับกล้องเลยอะตั้งไม่ได้ด้วย ตั้งได้ละดู จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกันนะพี่ เอฟ ซี นะ ท่านสอน ท่านสอน ผมมีอะไรจะคุยกับท่านสอนสักหน่อยอ่ะ ท่านสอนพอจะว่างคุยกับผมบ้างไหม
ว่าไงอ่ะ
คือ มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาขอความช่วยเหลือมาทางผม ผมก็ เลยมาขอ ท่านสอนต่อ ก็ไม่รู้ว่า ท่านสอนเนี่ยจะพอช่วยเหลือได้บ้างไหม
ถ้าช่วยได้ข้าก็จะทำ แล้วมันเป็นเรื่องอะไร มันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันใหญ่ไหมแต่ว่าผมในความคิดของผมมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็ อยากให้ ท่านสอนเนี่ย เจอคนคนนั้นก่อนแล้วก็ คุยกันดีกว่าไหมให้เขามา พูดกับ ท่านสอนตรงๆดีกว่าเนาะ ได้ไหม
ได้ แต่ใครเหรอ
วะ ไว้ท่านสอนเจอ แล้วท่านสอนจะรู้เองว่าคือใครนะเดี๋ยวผมจะเรียกมาให้ เดี๋ยวผมจะไปเรียกท่านสิทธิ์มาให้นะเรียกท่านสิทธิ์แกแอบอยู่นะ พี่ๆนะ อันนี้ผมให้ท่านสอนแกหันหลังให้ผมก่อนนะแล้วก็ พาท่านสิทธิ์เข้าไปนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรา มาดูปฏิกิริยานะของพี่ชายที่มาเจอน้องชายว่าจะเป็นอะไรยังไงนะ ผมตัดให้ทรงผมเดียวกันเลย โอเค ท่านสอนหันหันหลังมาได้ครับ
เจ้าได้เจ้าเอาใครมาเนี่ย
ก็
เจ้าก็รู้ไม่ใช่เหรอ
ท่านสิทธิ์ไง
ใช่แต่เจ้าก็รู้ไม่ใช่เหรอเรื่องนั้นน่ะ
ท่านสิทธิ์
แล้วจะให้ข้าช่วยเรื่องอะไรล่ะ
ท่านสิทธิ์มีอะไรจะบอกก็บอกไปตรงๆเลย
พี่ ข้าขอโทษ แต่ตอนนั้นข้าไม่ได้ขโมยจริงๆนะ พี่เชื่อข้าเถอะ
จริงๆนะท่านสอนผมก็ ผมก็เป็นพยานให้ได้ไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เราแต่ว่าผมเชื่อใจท่านสิทธิ์
ใช่
ท่านสอนเนี่ยกลับมา คุยกันกลับมาเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมกับท่านสิทธิ์เนี่ย ดีกว่าไหมท่านสอน
ไม่ ยังไงมันก็ผิดกฎไปแล้ว
มันผิดกฎขนาดนั้นเลยเหรอท่านสอน
เจ้าไม่เข้าใจหรอกเจ้าดา เจ้ากลับไปเถอะสิ เขาไม่อยากเจอเจ้าแล้วเจอหน้าเจ้าหรอก
แต่ข้าไม่ได้ขโมยจริงๆนะท่านพี่ ข้าขอโทษแล้ว
เจ้าทำผิดกฎไปแล้วนะข้ารับไม่ได้หรอก
ข้าไม่ได้ทำ
เราตัดกันแล้ว
แล้วท่านพี่ไม่
แล้วเจ้าก็รับปากว่าเจ้าจะไม่ยุ่งกับข้า
แล้วท่านพี่ไม่เชื่อข้ามั้งอ่ะ ท่านพี่เชื่อได้คน ที่ท่านพี่ไม่รู้จักบ้าง
ใช่ ท่านสอนทำไมท่านไม่เชื่อน้องชายของท่านบ้าง แล้วไอ้คนคนที่บอกท่านสอนน่ะ มันคือใครพามาคุยกับพวกเราได้ไหมเราจะได้คุยและเจรจากันพร้อมหน้าพร้อมตากันไปเลย เราจะได้รู้ความจริงกันไปเลย ดีกว่าไหมท่าน
เขาว่าไม่ดีกว่า เจ้าดาเจ้าพายสิทธิ์กลับไปเถอะ
ผมพามาครั้งนี้ที่ผมพามาเนี่ยผมอยากให้พวกท่านทั้งสองคนเนี่ยคุยกันให้รู้เรื่องจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีกท่าน ขอร้องละท่าน ให้อภัยท่านสิทธิ์ไม่ได้หรอยังไงท่านสิทธิ์แกก็เป็นน้องแท้ๆของแกเออของท่านสอนนะ
แต่น้องข้ารับปากกับข้าแล้วว่าจะตัดพี่ตัดน้องแล้วจะไม่ยุ่งกับข้าอีก ก็น้องข้าพูดแล้วนี่ แล้วจะมาให้ข้าเห็นหน้าทำไมล่ะ
ที่ท่านสิทธิ์พูดไปเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าท่านสอนไม่ใช่หรอที่ท่านสอนพูดมาก่อนเนี่ยท่านสิทธิ์ก็แกก็พูดตามอารมณ์ที่แกเป็นอยู่อะ ใช่ไหมท่านสิทธิ์
ใช่ ข้าก็ไม่ได้ขโมยของนั้นไปด้วย ข้าก็ไม่มีอะไรที่จะขโมยหรอก ข้าพูดความจริง ข้าไม่ได้เอาอะไรไป ข้าไม่ได้ทำผิดกฎด้วย
แต่เจ้าน่ะผิดกับข้าหลายรอบแล้ว เจ้ากลับไปเถอะ
เอาไงดีท่านสิทธิ์ ผมแล้วแต่ท่านละกัน ผมก็พยายามคุยให้สุดๆแล้วแต่ท่านสอนก็ ไม่ฟังท่านสิทธิ์บ้างเลย
ข้าพูดจริงข้าไม่ได้เอาอะไรไป ไม่ใช่
เขาบอกให้เจ้ากลับไปไง
กลับก็กลับ
เอ้า
ข้าไม่ได้เอาอะไรไป ใจอย่า ใจอย่า ใส่ร้ายข้าละกัน
แล้วทำไมไม่กลับล่ะ เจ้ายืนรออะไร
กลับไปสิ
ท่านสอนใจเย็นก่อนท่าน
ข้าก็กลับแหละ
ท่านสอนใจเอ้ยท่านสิทธิ์ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนท่านสอนเอ้ยท่านสิทธิ์ ใจเย็นก่อนท่าน
จะได้ กลับยัง
เฮ้ยท่านมาถึงขนาดนี้แล้วคุยกันดีๆก่อนดีกว่าไหม ท่านผมรู้ว่าทั้งคนทั้งคู่ก็ต่างแค้นกันมีอารมณ์ใส่กันน่ะ ฝนตกใหญ่แล้ว
แต่ท่านพี่ข้าไล่ข้ากลับ พวกเราก็ต้องกลับไหม
กลับไปเถอะมันเสียเวลาพวกเจ้า และมันเสียเวลาข้าด้วย
เอาไงท่านสิทธิ์
เจ้าจะตัดพี่ตัดน้องกับข้าจริงๆเหรอ
ก็เจ้ารับปากกับข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
เจ้าเป็นคนพูดก่อนนะ
แต่เจ้าก็รับปากแล้วนี่
แล้ว แล้วท่านสิทธิ์เนี่ยเอ้ยแล้วท่านสอนเนี่ยจะให้ท่านสิทธิ์ทำยังไงล่ะถึงท่านสอนเนี่ยจะยอมให้อภัย เพราะว่า ท่านสอนเอ้ยท่านสิทธิ์เนี่ยแกก็บอกแล้วว่าแกไม่ได้เอาไปจริงๆท่านท่านสอน ท่านสอนจะให้ท่านสิทธิ์ทำยังไงถึงจะให้อภัยอ่ะ หาท่านท่านพอจะบอกได้ไหม
ไม่ได้ยังไงก็ ข้าก็ไม่ กลับไปเป็นพี่น้องกันหรอก ถ้าพระเจ้าไม่กลับงั้นข้าไปเองก็แล้วกัน มันเสียเวลาข้า
เฮ้ยท่าน
ท่านพี่ของข้าอารมณ์น่าจะร้อน อารมณ์ร้อนง่ายด้วยท่านพี่ของข้า คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่อง
โอ้ท่านสิทธิ์มันไม่ใช่แค่ ไงอะ มันก็ทั้งคู่อ่ะพวกท่านก็อารมณ์ร้อนกันทั้งคู่อ่ะท่าน คือท่านสิทธิ์ผมบอกเลยนะ ก็ถ้าผิดอ่ะมันก็ผิดทั้งคู่แหละ คือพวกท่านไม่ใช้เหตุผลที่จะคุยกันเลยพวกท่านจ้องแต่จะแบบ ใส่อารมณ์ใส่กันอ่ะท่าน ทั้งท่านสิทธิ์ทั้งท่านสอนเลยอ่ะ ผมเตียงหมดเลยนะ พี่นะเหมือนผมจะได้ยิน ท่านสิทธิ์แกร้องไห้นะ ท่านสิทธิ์ ท่านสิทธิ์ร้องไห้เหรอ
เปล่า
เอาดี เหมือนผมจะได้ยินท่านสิทธิ์ร้องไห้นะ เฮ้ย ต่างคนต่างแม่ง ไม่คุยกันดีๆถ้าคุยกันดีๆผมว่า อ่า ยังไงมันก็ได้ท่านสิทธิ์
ข้าพูดอะไรท่านเพียงข้าก็ไม่เชื่อ
แต่ว่าเรื่องการขโมยเนี่ยท่านไม่ได้ขโมยจริงๆแน่นอนนะ
ใช่
อืม แมลงอะไรไม่รู้เกาะขาเพียบเลย
ข้าพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีก
แมลงอะไรไม่รู้เกาะขาเพียบเลยพี่พี่ เฮ้ย มันก็น่าจะฟังกันสักหน่อยนะน่าจะเป็นกลางสักหน่อยท่านสอนก็ท่านสอนท่านศิษย์ก็น่าจะอ่อนน้อมถ่อมตนกว่านี้หน่อย
พวกเจ้าสองคนยังไม่กลับอีกเหรอ
เฮ้ย ใครวะ
เดี๋ยวฉันพี่จะอะไรกันนักนะ
แล้วเจ้าจะทำไมล่ะ
ใจเย็นท่านศิษย์
ข้าก็จะกินข้าวดีๆ
เขาบอกว่าเจ้ากลับไปไง
ครับครับเดี๋ยวผมจะพาท่านศิษย์กลับ ไปท่านศิษย์ กลับกันดีกว่า
ไปเจ้า